สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับครูอาร์มนะครับในวิชาประวัติศาสตร์นะครับเรามาเรียนในเรื่องการแบ่งช่วงเวลานะครับเป็นทศวรรษศตวรรษและก็สหัสวรรษนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับเรา ครั้งที่แล้วนะครับเราได้เรียนในเรื่องนี้ไปแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับครูจะมาเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะครับจะมีการวิเคราะห์ ทศวรรษศตวรรษและก็สหัสสหัสวรรษด้วยนะครับหลังจากนักเรียนดูคลิปนี้นะครับนักเรียนก็จะทำใบงานนะครับ ใครทำใบงานเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งใบงานกลับมาให้ครูตรวจด้วยนะครับเราไปเรียนกันเลยนะครับเรื่องศตวรรษทศวรรษแล้วก็สหัสวรรษนะครับนักเรียน นักเรียนครับการที่เวลาผ่านไปแล้วนะครับเป็นช่วงเวลานานๆนะครับเช่นสิบปีนะครับอ่าสิบปีก่อนหน้าสิบปีข้างหน้านะครับหรือร้อยปีก่อนหรือร้อยปีข้างหน้านะครับพันปีก่อนพันปีข้างหน้านะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ อ่าล้วนได้มีการกำหนดคำขึ้นมาเพื่อกล่าวถึงช่วงเวลากว้างๆนะครับในรอบสิบปีรอบร้อยปีนะครับแล้วก็รอบพันปีนะครับ ให้เข้าใจง่ายนะครับและเป็นที่ยอมรับร่วมกันนะครับได้แก่คำว่าทศวรรษศตวรรษและก็สหัสวรรษนั่นเองนะครับ เรากำหนดอย่างนี้นะครับ ต่อไปเรามาเรียนอันแรกนะครับทศวรรษนะครับหมายถึงอะไรหมายถึงช่วงเวลาในรอบสิบปีนะครับมาเรียนทศวรรษ เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์นะครับเป็นปีแรกของทศวรรษและนับไปสิ้นสุดที่เลขเก้านะครับเรานิยมใช้ทศวรรษนะครับในการบอกช่วงเวลาทางคริสต์ศักราชก็คือของศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับ หรือว่าตัวย่อคริสต์ศักราชคือคจุดสจุดนะนั่นเองนะครับหรือคศ นะครับแม้ว่าการใช้พุทธศักราชจะไม่จะไม่นิยมนะครับ พูดถึงช่วงเวลาเป็นทศวรรษแต่เราสามารถใช้ทศวรรษในการกล่าวถึงช่วงเวลาสิบปีได้นะครับนักเรียน พุทธศักราชก็คือตัวย่อคืออะไรครับนักเรียน ตัวย่อพุทธศักราชก็คือพศนั่นเองนะครับ ตัวอย่างนะครับทศวรรษ สอง สองพันปีสองพันนะครับหมายถึงระยะเวลาคศสองพันถึงสองพันเก้านะครับตัวอย่างการใช้ทศวรรษเช่นในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหมายถึง อะไรครับนักเรียนหมายถึงช่วงระยะเวลายี่สิบปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับสองทศวรรษทศวรรษก็แปลว่าสิบพอสองทศวรรษก็คือยี่สิบปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับมีการคาดการณ์ว่าในทศวรรษในทศวรรษหน้า ทุกครัวเรือนจะมีคอมพิวเตอร์ใช้ก็หมายถึงอะไรครับนักเรียนก็คือในช่วงสิบปีข้างหน้านั่นเองนะครับ ในช่วงสิบปีข้างหน้า ต่อไปศตวรรษนะครับคือช่วงเวลาในรอบหนึ่งร้อยปี เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์หนึ่งจนถึง ศูนย์ศูนย์นะครับยกตัวอย่างเช่น พุทธศตวรรษที่หนึ่งหมายถึงช่วงเวลาระหว่างพศหนึ่งจนถึงพศหนึ่งร้อยต่อไปพุทธศตวรรษที่สองหมายถึงช่วงเวลาระหว่างพศหนึ่งร้อยหนึ่งถึงพศ สองร้อยนะครับอ่าต่อไปมาดูคริสตศตวรรษบ้างนะครับคริสตศตวรรษที่สิบแปดหมายถึงช่วงระยะเวลาระหว่างคศ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยหนึ่งจนถึงคศหนึ่งพันแปดร้อยต่อไปคริสตศตวรรษที่ยี่สิบหมายถึงช่วงเวลาระหว่างคศหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งจนถึงคศ สองพันนะครับ อันนี้ก็คือศตวรรษนะครับนักเรียนครูจะให้เห็นทั้งพุทธศตวรรษและก็คริสตศตวรรษนะครับ อ่าต่อไปนะครับสหัสวรรษ หมายถึงช่วงเวลาในรอบ หนึ่งพัน ปีนะครับเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ลงท้ายนะครับด้วยเลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่งจนถึงปีที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับตัวอย่างเช่นสหัสวรรษที่หนึ่งหมายถึงช่วงเวลาระหว่างคศหนึ่งจนถึงคศหนึ่งพันนะครับ สหัสวรรษที่สองหมายถึงช่วงเวลาระหว่างคศหนึ่งพันหนึ่งจนถึงคศสองพันนะครับ สหัสวรรษที่สามก็หมายถึงช่วงเวลา สองพันหนึ่ง จนถึงคศสามพันนะครับหรือมาดูตัวอย่างพุทธพุทธสหัสวรรษบ้างนะครับ ก็คือของศาสนาพุทธนะครับก็คือ อ่าพุทธสหัสวรรษที่สามหมายถึงช่วงเวลาระหว่างพศนะครับใช้พศนะถ้าพุทธพศสองพัน หนึ่งจนถึงพศสามพันนะครับ เช่นตอนนี้เราก็อยู่ในพุทธสหัสวรรษที่สามนะครับช่วงเวลาระหว่างพศสองพันหนึ่งถึงพศสามพันนั่นเองนะครับ ต่อไปอันนี้คำถามที่นักเรียนทำไปครั้งที่แล้วนะครับครูจะมาเฉลยนะครับบางคนก็ทำถูกนะครับบางคนก็ทำไม่ถูกนะครับอ่ะเรามาดูเฉลยกันนะครับ อ่ะคำถามถามว่าปัจจุบันพุทธพระพุทธศาสนามีอายุเข้าสู่พุทธศตวรรษที่ยี่สิบหกนะครับหมายถึงอะไร หมายถึงช่วงเวลาระหว่างพศสองพันห้าร้อยหนึ่งจนถึงพศ สองพันหกร้อยนะครับ แสดงว่าตอนนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ในพุทธศตวรรษที่ยี่สิบหกเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะครับ อ่าต่อไปนะครับข้อสองโจทย์ถามว่าปัจจุบันโลกเข้าสู่คริสตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับหมายถึงอะไรนะครับก็คือหมายถึงช่วงเวลาระหว่าง อ่าคริสก็ช่วงเวลาระหว่างคศสองพันหนึ่งจนถึงคศ สองพันหนึ่งร้อยนะครับปัจจุบันนี้เราอยู่ในปีคศอะไรครับนักเรียนก็คือคศ สอง พันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือแสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่ามันอยู่ระหว่าง สองพันหนึ่ง จนถึง สองพันหนึ่งร้อย มันยังไม่เกินนี้นะครับ คศปัจจุบัน อ่า ทีนี้นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ อ่า อันนี้ครูยกบทความให้กับนักเรียนนะครับ เช่นอะไรบ้าง อ่า นักเรียนดูอ่านไปพร้อมกับครูเลยก็ได้นะครับ หนังสือการขุดค้นทางโบราณคดีในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยของกรมศิลปากร ระบุว่าวัดศรีสวายสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เช่นเดียวกับศาลตาผาแดง และโบราณสถานที่วัดพระพายหลวงนะครับ อ่า ทีนี้มาดูนะครับ มีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนจะเห็นว่ามีคำว่าพุทธศตวรรษที่ สิบแปด พุทธศตวรรษที่ สิบแปด หมายถึงช่วงเวลาใดครับนักเรียน ตอบครูหน่อยครับ ใครตอบได้บ้าง อย่าลืมนะครับ ศตวรรษคือรอบ หนึ่งร้อย ปีนะครับ ทีนี้พุทธศตวรรษที่ สิบแปด นักเรียนก็ต้องเอาร้อยมาคูณกับ สิบแปด ดูสิครับนักเรียน อ่า บางคนรู้คำตอบแล้วนะครับ อ่า พุทธศตวรรษที่ สิบแปด หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่ พศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง จนถึง พศหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ บางคนรู้คำตอบแล้ว ต่อไปนะครับ มาดูบทความต่อไป หนังสืออันนักเรียนอ่านไปพร้อมกับครูนะครับ หนังสือนครหลวงของไทยของสำนักพิมพ์เมืองโบราณระบุว่าราวคริสตศตวรรษที่สอง มีชุมชนที่มีการติดต่อกับอินเดียเกิดขึ้น แล้วในบริเวณเขตทะเลทรายนะ ในเขตชายทะเลของอ่าวไทย โดยเฉพาะในเขตลุ่มน้ำท่าจีนนะครับ อันนี้ครูตกสระอาไปนะครับ ลุ่มน้ำท่าจีนและบริเวณลุ่มน้ำบางปะกงนะครับ ทีนี้นักเรียนเห็นคำว่าอะไรบ้างครับ เห็นคำว่าศตวรรษที่ อ่า คริสตศตวรรษที่สองนะครับ เป็นของศาสนาคริสต์นะครับนักเรียน คริสตศตวรรษที่สองก็คือคศสองใช่ไหมครับ คริสตคริสตศตวรรษที่สอง อ่า ตรงกับช่วงเวลาใดครับนักเรียน ศตวรรษเป็นร้อยใช่ไหมครับ อ่า มาดูกันนะครับ คริสตศตวรรษที่สองหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่หนึ่งร้อยหนึ่งจนถึงสองร้อยเห็นไหมครับ ก็เอาสองมาคูณกันนะครับ ก็เอาร้อยมาคูณสองก็จะได้สองร้อยเห็นไหมครับ ก็คือช่วงเวลาตั้งแต่คศหนึ่งร้อยหนึ่งจนถึงคศสองร้อยนั่นเองนะครับ อ่ามามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างข่าวนะครับอ่ามาอ่านพร้อมกันเลยครับใครจะเป็นทารกคนแรกแห่งสหัสวรรษที่สามก่อนที่จะขึ้นคศใหม่เป็นคศสองพันหนึ่ง มีความตื่นเต้นที่จะได้ลุ้นกันว่าใครจะเป็นทารกคนแรกแห่งสหัสวรรษใหม่ ความน่าจะเป็นก็คือชนชาติแรกที่จะได้มีโอกาสสัมผัสวันแรกแห่งสหัสวรรษใหม่หรือคศสองพันหนึ่งคือใคร ก็คือนิวซีแลนด์และฟิจินะครับเพราะสองประเทศนี้อยู่ทางทิศตะวันออกของ ทิศตะวันออกสุดของโลกนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูกันเลยนะครับว่า มีคำว่าอะไรครับคำว่าสหัสวรรษที่สามนะครับ ทีนี้สหัสวรรษที่สามคือช่วงเวลาใดครับนักเรียน ใครทราบบ้างเดามาก่อนครับนักเรียน บางคนรู้คำตอบแล้วนะครับ ใครที่รู้คำตอบแล้วก็มาดูเฉลยพร้อมๆกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่รู้อ่าดูเลยครับ ก็คือสหัสวรรษที่สามหมายถึงช่วงเวลาระหว่างคศสองพันหนึ่งจนถึงคศสามพันนะครับอันนี้คือสหัสวรรษที่สาม สหัสวรรษที่สามนักเรียนอย่าลืมนะครับก็คือช่วงเวลา หนึ่งพัน ปีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนดูมันจึงถึงตัวอย่างที่ครูยกให้แล้วนะครับนักเรียนไปทำใบงานนะครับในใบงานด้วยนะครับ ใครทำใบงานเสร็จแล้วในวันนี้นะครับนักเรียน ส่งครูด้วยนะครับหรือใครทำงานเก่าไม่ถูกนะครับครั้งที่แล้วที่ครูเฉลยให้ไปนะครับในก่อนหน้านี้นักเรียนตรวจด้วยนะครับแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะครับใครที่ ทำใบงานเสร็จแล้วในวันนี้นะครับนักเรียนส่งใบงานกลับมาให้ครูตรวจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ จบเพียงแค่นี้นะครับและก็เรามาพบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับนักเรียน